ลานเบียร์สิงห์ และเจ้าของวันเกิดคุณนวดล เมื่อกี้เขาว่าอะไรนะซึ่งหัวใจหล่อมากนะครับ คุณนวดลอายุเท่าไหร่ครับวันนี้18 22อะครับอ๋อเด็กมากนะครับ ก็วันนี้มีใครเกิดอีกนอกจากคุณนวดลไหมครับผม พี่ ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ ไม่ได้เกิดวันนี้เนี่ย หมดแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะรวมเพลงอวยพรวันเกิดเพลงคริสต์มาสเพลงอะไรก็ตามที่ขอมาไว้ช่วงหลังนะครับวันนี้ใครอยากจะขอเพลงก็เอาปากกาน้ำลายเลือด หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเขียนใส่กระดาษมาแล้วก็ถ้า ผมโอเคอันนี้โอเคถ้าเกิดว่า ผมไม่มีมือเนี่ยฝากไว้ที่คุณโบ้นะครับคุณโบ้จากวงจุ๋ยๆครับคุณโบ้คนนี้นะครับ ทีมงานผมเป็น ศิลปินทุกคนนะครับคุณพี่จากวงจุ๋ยๆเช่นกันคนนี้มือกลองนะครับผมปรบมือด้วยครับ โอเคเขียนมาได้ก็ฝากที่สองคนนี้นะครับผมอ่ะเพลงต่อไปพี่สมิธ ขึ้นคีย์เอมาเลยครับ พี่สมิธจากวง Groove Rider ครับ ลานเบียร์สิงห์ ผู้หญิงและผู้ชาย มีคนดูมากมายหลากหลาย มาที่ Parc Paragon ในวันนี้ ผม Stamp และเพื่อนๆบนเวที เป็นตัวแทนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทเลิฟอีสอะไรก็ตามแต่มามอบความสุขให้แก่ทุกคนในวันแห่งซานตาคลอส วันที่อากาศร้อน ขอให้ทุกคนมีความสุขสันต์ กินเบียร์เข้าไปแล้วกี่แก้วกัน เกินสามยกมือขึ้นบ้างได้ไหม มีใครกินเข้าไปแล้วเกินห้า แล้ววันนี้จะกลับบ้านได้อย่างไร มีแฟนมาดูแลอยู่ข้างๆใช่ไหม ไม่มีแล้วอยากได้แฟนในวันนี้ไหม ฉันโส นถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ฉันว่าละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริง ยังไม่เคยพบกันอ่ะยกมือขึ้นได้เพราะหวานเกินไปยกมือขึ้นได้ชูแก้วเบียร์ขึ้นมาก็ได้ใจสั่นเพราะอายเหลือเกินคนไม่มีเบียร์ข้างนอกก็ ชูมือขึ้นได้ครับเพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉันร้องเพลงออกจากกระบังลม ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ หนุ่มสาวจากกรุงเทพ ชูมือขึ้นกลางอากาศเลยครับ จะ บอกไปมา เรียกซานตาคลอสกลับมา มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย และไม่นาน ก็เพิ่งรู้ ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องทุกคนพอลึกซึ้งจับใจว่าไง ว่าถ้าเกินเพียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนาน ดังที่ใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสุขสมได้ดังใจเหมือนกับฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน คือคำถามที่ฉันฝากไว้ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ ขอบคุณมากครับ